ทำที่โน่นนะก็บอกได้เลยว่าแพงมากแล้วการเข้าหา
ทันตแพทย์
ทันตแพทย์แต่ละครั้งก็ก็จะมีค่าใช้จ่ายนับนานแล้วก็มีค่าใช้จ่าย
งานใช่ไหมอ๋อ เรามาจากสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วปุ้ยอยู่สวิตเซอร์แลนด์กี่ปีละ
อ่าอยู่หกปีค่ะ
ไหนเล่าให้พี่เกดฟังหน่อยว่าก่อนที่จะทำฟัน search หาข้อมูลกันเยอะไหม
อ่าเยอะค่ะเยอะถ้าทำที่โน่นนะก็บอกได้เลยว่าแพงมากแล้วการเข้าหา
ทันตแพทย์
ทันตแพทย์แต่ละครั้งก็ก็จะมีค่าใช้จ่ายนับนานแล้วก็มีค่าใช้จ่าย
งานใช่ไหมอ๋อ แล้วทำไมจบที่พี่ได้ไง
ก็เห็นคนรีวิวเยอะ เออแล้วก็เออแล้วก็สวยสวยๆกันทั้งนั้นที่ที่รีวิวไปที่นี่ดีอย่างก็คือว่าได้เวลากระชับเวลาแป๊บเดียวเสร็จเพราะว่ากว่าเขาจะเข้าแลบอะไรอีกส่ง
อ่าฮะ แล้วตอนที่นั้นพี่เกดมาคือเราจบเตรียมฟันที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะวันเดียว
วันเดียวแล้วก็บินมาใส่รัชดา
ใช่
แล้วก็วันนี้คือ recheck ฉันให้สวยแล้วไหมขัดฟันเอาให้เอาไว้เอาฟันไม่ปุ้ยเวลาเราทำเซรามิกวีเนียร์เราใช้ไหมขัดฟันแท็กซี่นะโอเค จบกลับบ้านได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ